คุณเงินจะทำเสื้อโปโลอยู่หรือเปล่าครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคงมีปัญหาที่เวลาสั่งมาแล้ว ปรากฏว่าเสื้อนั้นใส่ไม่กี่ครั้ง เกิดหดสั้นลง ย้วยไม่เป็นทรง สีซีดไว จนพนักงานแต่ละคนเนี่ย ใส่เสื้อสีต่างกันไปเลย บางคนก็เจอปัญหาใส่แล้วร้อน เสื้อเหม็นอับ จนพนักงานไม่อยากใส่มาทำงานเลยก็มีใช่ไหมครับ น่าเบื่อมากนะครับปัญหาแบบนี้จริงไหมครับ แต่เราสามารถช่วยแก้ไขปัญหาให้คุณได้ด้วยเสื้อโปโลที่มีเนื้อผ้านุ่มใส่สบาย ไม่หดไม่ย้วย สีไม่ซีดไว ใส่ไม่ร้อนของเราครับ รับรองว่าแค่สวมใส่ครั้งแรกก็สัมผัสได้ถึงความแตกต่างแล้วครับ ผู้ใช้จริงของเราจำนวนมากล้วนชื่นชอบ และกลับมาซื้อซ้ำกันอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณสนใจสามารถติดต่อเราได้ตลอดเวลาที่ amazingth ดอท คอม สั่งง่าย ดูแลดี รับสินค้าภายใน สามสิบ วัน รับรองเลยครับว่าคุณจะไม่ต้องทนกับปัญหาเดิมๆอีกต่อไปครับ